งานนี้มีหลั่งน้ำตา เจ้าหนูเอ็นดริกฟิลิเป้ร้องไห้ในงานเปิดตัวกับสโมสรใหม่เรอัลมาดริด Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ทางสโมสรเรอัลมาดริดได้มีการเปิดตัวนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นนักเตะในตำแหน่งแดนหน้านะครับนั่นก็คือเจ้าหนูเอ็นดริกฟิลิเป้ที่เพิ่งอายุครบ สิบแปด ปีไปหมาดๆและมีค่าตัวในการย้ายจากพาเมรัสสโมสรในลีกบราซิลเนี่ยนะครับมาสู่เรอัลมาดริดด้วยเงินสด สามสิบห้า ล้านยูโรบวก add-on อีก ยี่สิบห้า ล้านยูโรซึ่งเจ้าตัวเอ็นดริกนี่นะครับก็ได้รับยกย่องต่างๆนานาครับกับฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมกับอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นตัวของเขาก็ได้พาพาเมรัสสโมสรต้นสังกัดเก่าของเขาคว้าแชมป์มากมายก่อนที่จะย้ายมาที่นี่และในวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาอย่างวันเปิดตัวกับสโมสรใหม่เรอัลมาดริดณสนามซานเตียโกเบอร์นาเบลนะครับเช่นเดียวกับของเอ็มบัปเป้เลยความยิ่งใหญ่อลังการก็ไม่ได้ลดน้อยลงเท่าไหร่ครับมีแต่เรื่องของแฟนบอลที่เข้าชมเท่านั้นอาจจะไม่ได้เต็มสนามแต่ตามที่มีรายงานออกมาเนี่ยนะครับมีแฟนบอลเข้าชมงานเปิดตัวของเจ้าหนูเอ็นดริกอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่นสามพัน คนซึ่งกระบวนการต่างๆครับก็จะเป็นในรูปแบบพื้นฐานเลยนะครับก็คืออันดับแรกเป็นการตรวจร่างกายก่อนที่จะไปลงนามกันสักเล็กน้อยครับกับท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสแล้วก็ไปชูเบอร์เสื้อเบอร์ใหม่นะครับที่เจ้าหนูเอ็นดริกได้เลือกเป็นเบอร์ สิบหก ในห้อง trophy room ครับแล้วหลังจากนั้นก็คือพิธีในสนามซานติอาโกเบอร์นาเบลเอ็นดริกก็เดินลงมาในสนามพร้อมกับชุดแข่งของฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงในสีเสื้อเรอัลมาดริดนั่นเองทุกอย่างก็ดูราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับแต่ก็ต้องมามีช็อตน้ำตาแตกในขณะที่ตัวเขาได้พูดสิ่งที่เป็นความในใจต่อหน้าแฟนบอลในพิธีเปิดตัวโดยสิ่งที่เอ็นดริกพูดในพิธีเปิดตัวมีอยู่ประมาณนี้ครับว่า
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานที่ซานเตียโกเบอร์นาเบล ผมจะไม่โกหกคุณ ผมไม่ได้คาดหวังทั้งหมดนี้ที่มีแฟนๆมากมายที่นี่ มันบ้าไปแล้ว ผมมีความสุขมาก เพราะตั้งแต่ผมเด็กๆ ผมเป็นแฟนบอลเรอัลมาดริดหรือเป็นมาดริดิสต้ามาโดยตลอด และวันนี้ผมได้เล่นให้เรอัลมาดริด ผมมีความสุขมาก ครอบครัวของผมก็เช่นกัน ผมไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกของผมอย่างไรดี เพราะผมอยากอยู่ที่นี่มาโดยตลอด ผมอยากเล่นให้เรอัลมาดริด มันเป็นความฝัน และวันนี้มันก็เป็นจริงแล้ว ผมขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่มาที่นี่ เราพูดไปพร้อมๆกันนะ
Tres, dos, uno.
และนั่นนะครับก็คือความในใจของเจ้าหนูเอ็นดริกที่ทำให้ในขณะที่พูดครับถึงกับต้องหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจ มากๆ และก็ตื้นตันครับกับการที่ในสุดท้ายความฝันของเด็กวัย สิบแปด คนหนึ่งครับก็เป็นจริง นั่นคือการได้ย้ายมาสู่รั้วราชันนั่นเอง ก็ต้องยินดีกับเจ้าหนูเอ็นดริกด้วยนะครับที่สุดท้ายได้มาเล่นให้กับสโมสรในฝันของเขา แล้วก็ต้องยินดีกับมาดริดิสต้าทุกคนครับที่ได้อีกหนึ่งดาวรุ่งบราซิเลียนที่บางคนเนี่ยนะครับเคยเปรียบเทียบว่านี่คือ new โรนัลโด อาร์ ไนน์ กันเลยทีเดียว ซึ่งคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะมาเบียดตำแหน่งกองหน้าตัวหลักของเรอัลมาดริดที่มีเอ็มบัปเป้เข้ามาแล้วก็มีวินิซิอุสรวมไปถึงโรดริโก้ที่ยังเป็นตัวหลักให้กับสโมสร แต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องและพวกเราก็รอดูกันว่าฟอร์มของน้องจะเป็นอย่างไรในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ อาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ